คลังเศรษฐกิจ คนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรายการคลังเศรษฐกิจ คนเศรษฐศาสตร์ กับคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ วันนี้คณิษฐาแต้มบุญเลิศชัยเป็นผู้ดำเนินรายการ และวันนี้อยากจะมาชวนพูดคุยกันในหัวข้อเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและมาตรการทางเศรษฐศาสตร์ค่ะ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะ ก็เป็นชื่ออย่างยาวนะคะ ชื่ออย่างสั้นที่เราเรียกกันอย่างคุ้นเคยกันทั่วไปก็คือภาวะโลกร้อนหรือว่าโลกร้อนนั่นเองนะคะ เอ่อ ที่เรียกแบบนี้เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เราพบเจอกันในอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ก็เกิดจากการที่อุณหภูมิโดยเฉลี่ยของโลกเนี่ยมันสูงขึ้นนะคะ ทีนี้อุณหภูมิเฉลี่ยสูงขึ้นเนี่ยมันก็เป็นค่าเฉลี่ยแต่ไม่ได้หมายความว่าไอ้อุณหภูมิต่ำสุดกับสูงสุดเนี่ยมันจะเอ่อร้อนขึ้นตามไปด้วยนะคะ ค่าเฉลี่ยสูงขึ้นจริง แต่ว่าเราก็ยังเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าเป็นภาวะสุดขั้วทางสภาพภูมิอากาศ หรือว่า extreme weather events นะคะ extreme weather events ก็คือเวลาหนาวก็หนาวสุดๆ เวลาร้อนก็ร้อนสุดๆ เวลาที่ฝนตกก็ฝนตกหนักมาก แล้วเวลาที่มีภัยแล้งก็เกิดภัยแล้งหนักมากนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วที่เราพบเจอเนี่ยก็เป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนั่นเองนะคะ เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ในช่วงต้นเดือนเนี่ยก็มีรายงานของคณะนักวิทยาศาสตร์ ประจำคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือว่า Intergovernmental Panel on Climate Change เรียกย่อๆว่า ไอ พี ซี ซี นะคะ ก็เป็นหน่วยงานกลางของโลกที่รวบรวมนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียง เอ่อ หลายท่านนะคะ มาช่วยกันประเมินสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศบนโลกของเราเนี่ยว่ามันเกิดจากน้ำมือมนุษย์หรือเปล่า แล้วมีการคาดการณ์ว่าอย่างไรนะคะ เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ประจำ ไอ พี ซี ซี ก็ได้ออกรายงาน Assessment Report นะคะ เอ่อ ฉบับล่าสุดออกมาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เราเผชิญอยู่ทุกๆวันนี้เนี่ย มันเกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ แล้วผลกระทบหลายอย่างที่เราพบเจอกันเนี่ย แล้วก็กำลังจะเจอต่อไปเนี่ย เป็นผลกระทบที่จะคงอยู่กับเราไปนับเป็นแสนปีเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าเราจะหยุดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ตั้งแต่วันนี้นะคะ ผลกระทบที่ว่านอกจากการ เกิดสภาวะสุดขั้วของลมฟ้าอากาศแล้วเนี่ย เอ่อ ผลกระทบก็ยังมีในลักษณะที่ว่าเป็นระดับน้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้น แล้วก็สภาพอากาศในท้องที่เนี่ยที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ รายงานนี้บอกด้วยว่าเราพบเจอสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในทุกพื้นที่ทั่วโลกนะคะถึงแม้ว่าผลกระทบของทั่วโลกเนี่ยจะแตกต่างกันไปแล้วก็จะมีความรุนแรงที่แตกต่างกันแต่ว่าทั่วโลกพบเจอปัญหาสภาวะอากาศค่อยๆเปลี่ยนไปเหมือนกันนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยรายงานก็ยังบอกอีกว่าถ้าเรายังไม่สามารถหยุดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ในเร็ววันเนี่ยอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกก็ยังคงสูงขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะคะและเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยผลกระทบทางสภาพอากาศที่เราพบเจอเนี่ยก็จะมีความรุนแรงมากขึ้นไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นการพยายาม ร่วมมือกันในการที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแล้วก็หยุดมันให้ได้เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นเร่งด่วนมากๆเลยนะคะแล้วถ้าท่านผู้ฟังได้ติดตามข่าวตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนกระทั่งถึงต้นปีนี้เนี่ยก็จะเห็นภาพข่าวว่ามีเหตุการณ์ แปรปรวนทางสภาพอากาศในหลายพื้นที่ทั่วโลกเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นไฟป่าที่ประเทศออสเตรเลียไฟป่าที่ฝั่งยุโรปหรือว่าไฟป่าที่ฝั่งอเมริกาแล้วก็จะมีภาวะ heat wave ที่แคนาดากับอเมริกาน้ำท่วมที่ยุโรปน้ำท่วมที่เมืองจีนหรือแม้กระทั่งน้ำท่วมที่ประเทศไทยเนี่ยทั้งหมดนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์บอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของภาวะสุดขั้วทางลมฟ้าอากาศซึ่งเป็นผลพวงจากการที่มนุษย์เราเนี่ยปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก๊าซเรือนกระจกอื่นๆเนี่ยเข้าสู่ชั้นบรรยากาศทำให้โลกร้อนขึ้นทั้งนั้นเลยนะคะ อ่ะทีนี้เห็น ปัญหาเยอะแยะมากมายแล้วก็ใกล้ประสบพบกับตัวเองหรือว่าอาจบางท่านอาจจะประสบพบกับตัวเองแล้วในภาวะน้ำท่วมที่ประเทศไทยกำลังเผชิญอยู่นะคะ ทีนี้มันมีความพยายามอะไรบ้าง ที่จะช่วยกันลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศแล้วก็จะบรรเทาปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่มันเกิดขึ้นทั่วโลกนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนตุลาคมนะคะปลายเดือนตุลาคมนี้ช่วงประมาณวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมถึงวันที่สิบสองพฤศจิกายนนะคะทางสหราชอาณาจักรก็เป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครั้งที่ยี่สิบหกนะคะเราเรียกสั้นๆว่าเป็น คอป ยี่สิบหก คอป ย่อมาจาก Conference of the Parties นะคะเอ่อ Conference of the Parties ยี่สิบหก ก็คือเป็นการประชุมภายใต้เอ่อข้อเอ่อข้อตกลง ยู เอ็น เอฟ ซี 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 หรือว่า United Nations Framework Convention on Climate Change นะคะก็เป็นครั้งที่ ยี่สิบหก แล้วนับตั้งแต่มีการเอ่อเซ็นแล้วก็ตั้ง ยู เอ็น เอฟ ซี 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 ขึ้นมานะคะปีนี้จัดที่เมืองกลาสโกว์นะคะประเทศสหเอ่อประเทศสหราชอาณาจักรนะคะแล้วก็เป็นเวทีใหญ่ที่ตัวแทนประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยเขาจะร่วมมือในการ พูดคุยกันนะคะ เอ่อ เกี่ยวกับแนวทางในการดำเนินการป้องกัน แล้วก็ลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะ จริงๆการประชุมครั้งนี้มันควรจะเกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ แต่ว่ามีปัญหาว่าพบเจอ เอ่อ ปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า นะคะ ก็เลยเลื่อนมาประชุมในปีนี้ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่จับตามองอย่างมาก เพราะว่าเกิดขึ้นในช่วงปลายปีของสภาวะที่โลกมีเผชิญปัญหาอย่างใหญ่หลวงมากมายนะคะ แล้วก็มีหลายคนก็พูดตรงกันว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยน่ากลัวแล้วมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจเป็นวงกว้าง ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างสุดขั้วจริงๆเนี่ย ในอนาคตเราอาจจะเจอสถานการณ์ที่มันยิ่งกว่านี้นะคะ ถึงขั้นมีคนพูดว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยมันเหมือนเป็นคลื่นลูกใหญ่ที่เราเจอ climate change จะเป็นลูกที่ใหญ่กว่านี้ และอีกลูกหนึ่งที่ใหญ่กว่านี้ก็คือการทำลายความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ ซึ่งซัดมาเหมือนสึนามิสามลูกขนาดใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราได้พบเห็นกันบ้างแล้ว แล้วในอนาคตก็ถ้ายังร่วมตกลงกันไม่ได้ก็อาจจะพบเจอกันได้มากยิ่งขึ้นกว่านี้เข้าไปอีกในอนาคตนะคะ อ่ะทีนี้ปลายปีนี้ปลายเดือนนี้นะคะ ตุลานี้ก็จะมีการพูดคุยกันนะคะ เอ่อ ประเด็นหลักๆที่เขาจะพูดคุยกันมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ เอ่อ ก่อนอื่นขอเท้าความก่อนว่าเวที คอป เอ่อ ภายใต้ ยู เอ็น เอฟ ซี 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 เนี่ยเป็นเวทีระหว่างประเทศ เอ่อ ที่สหประชาชาตินะคะ เป็นเจ้าภาพในการจัดตั้งขึ้นนะคะ แล้วก็แต่ละปีเนี่ยก็จะเวียนไปแต่ละประเทศก็จะมีคนที่เป็น เอ่อ ประเทศที่รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพนะคะ แตกต่างกันไป เอ่อ เจ้าภาพในการประชุมที่แตกต่างกันไปนะคะ จริงๆปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเป็นอังกฤษ แต่ว่าไม่ได้จัดประชุมก็เลยเลื่อนมาจัดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ เอ่อ เวทีนี้จะเป็นเวทีของภาคตัวแทนรัฐบาลเป็นหลักในการประชุมร่วมกันนะคะ แล้วทุกครั้งที่มีการตกลงกันในระดับนานาประเทศจากตัวแทนของประเทศเนี่ย เพื่อที่จะให้ มีผลบังคับใช้นะคะ แต่ละประเทศก็ต้องนำข้อตกลงของตัวเองไป แล้วก็กลับไปที่ประเทศตัวเอง แล้วก็ผ่านกระบวนการทางกฎหมายภายในประเทศ เพื่อให้ข้อตกลงนั้นมีผลผูกพันนะคะ เพราะฉะนั้นการตกลงบนเวทีนี้ก็เป็นจุดเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นก็ได้นะคะ ของการดำเนินงานทางด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของประเทศต่างๆ แล้วก็เป็นจุดที่ทั่วโลกจะมาร่วมตกลงกันว่า ทิศทางท่าทีของโลก จุดมุ่งหมายที่ต้องการไปให้ถึงในการลดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ แล้วก็บรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ย ทั่วโลกอยากจะร่วมกันกำหนดให้มีแนวทางอย่างไร แล้วแต่ละคนก็กลับไปปฏิบัติที่ประเทศของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเวทีนี้เป็นเวทีที่สำคัญมากนะคะ ในการประชุมเนี่ยนอกจากจะมีตัวแทนจากภาครัฐบาลซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวหลักในการเจรจาแล้วเนี่ยก็ยังมีผู้ร่วมสังเกตการณ์นะคะจากภาคต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนภาคประชาสังคมภาคประชาชนแล้วก็มีตัวแทนเด็กๆตัวแทนเยาวชนนะคะเข้าไปมีส่วนร่วมในการที่จะรับฟังแล้วก็ในการประชุมด้วยนะคะแต่ว่าข้อตกลงเนี่ยก็จะเป็นในระดับรัฐบาลเป็นหลักนะคะ ทีนี้ในการประชุมในปลายเดือนนี้นะคะมี สิ่งอะไรบ้างที่น่าจะจับตามองกันนะคะ ประเด็นหลักๆที่จะมีการพูดคุยกันนะคะก็มีอยู่หลายประเด็นเลยทีเดียวนะคะ ประเด็นสำคัญที่จะมีการพูดคุยตกลงกันก็คือว่าทั่วโลกเนี่ยจะร่วมมือกันเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก อย่างไรนะคะ โดยที่เจ้าภาพสหราชอาณาจักรเนี่ยในฐานะที่เป็นเจ้าภาพการประชุมเนี่ยก็มีความมุ่งหวังนะคะว่าอยากจะให้ประเทศต่างๆเนี่ยร่วมกันกำหนดเป้าหมายเพื่อให้การลดก๊าซเรือนกระจกทั่วโลก สุทธิเนี่ยเป็นศูนย์ภายในกึ่ง ศตวรรษนะคะก็คือภายในปี สองพันห้าสิบ เรียกสั้นๆว่าเป็น global net zero นะคะภายในปี สองพันห้าสิบ ซึ่ง จากข้อมูลการประเมินของนักวิทยาศาสตร์นะคะ มีจากจากการประชุมครั้งที่แล้วก็คือในการในในการประชุมที่ปารีสไม่ใช่ครั้งที่แล้วนะคะในการประชุม คอปเช่นกันนะคะที่ปารีสในปี สองพันสิบห้า นะคะก็มีข้อตกลงซึ่งเรียกว่าเป็น Paris Agreement นะคะซึ่ง Paris Agreement เนี่ยก็เป็นข้อตกลงที่ครั้งประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้เพราะว่าทุกประเทศเนี่ยตกลงกันว่าจะร่วมมือกันในการลดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแล้วแต่ละประเทศก็ได้ทำเป้าหมายของประเทศเนี่ยส่งให้นะคะเอ่อทางฝ่ายเลขานะคะซึ่งก็ทางฝ่ายเลขาก็จะรวบรวมนะคะเอ่อจากการประเมินนะคะของนักวิทยาศาสตร์ยังพบว่าเอ่อเป้าประสงค์ที่ทั่วโลกอยากเห็นก็คือว่าให้โลกร้อนไม่เกินสององศาเซลเซียสนะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสเนี่ยเทียบกับก่อนเอ่อปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยก็ยังคงเป็นเป้าหมายที่เรายังมุ่งหวังอยู่แต่ว่าถ้าทำตามข้อตกลงที่ทุกคนตกลงกันไว้ในแต่ละประเทศเนี่ยภายใต้ข้อตกลง Paris Agreement เนี่ยเราก็ยังไม่สามารถที่จะไปถึงเป้านั้นได้นะคะเอ่อถ้าทำตามนั้นก็ยังคงเลยเป้า สอง องศาเซลเซียสไป เพราะฉะนั้นในครั้งนี้สหราชอาณาจักรก็เลยอยากที่จะให้มีเป้าที่มัน strong กว่านั้นนะคะเอ่ออย่างเช่นว่าเป็น global net zero นะคะภายในปีคริสตศักราช สองพันห้าสิบ นั่นเอง นี่พูดแบบนี้ท่านผู้ฟังก็น่าจะพอเห็นภาพแล้วว่ามันเป้ามันตั้งง่ายนะคะ แต่ว่าการที่จะไปถึงเป้าเนี่ยมันก็ทำได้ไม่ง่ายเท่าไหร่นักนะคะถ้าเรามองจากท่าทีของหลายประเทศเนี่ยก็เริ่มที่จะเห็นว่าเริ่มมีการพูดถึง net zero มาบ้างแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นระดับเป้าหมายนะคะในประเทศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่ ประเทศ อเมริกานะคะก็เริ่มมีการพูดถึงว่าจะมี net zero นะคะแล้วก็ฝั่งยุโรปก็มีการพูดถึง net zero เหมือนกันนะคะประเทศไทยเองก็เช่นกันนะคะเราก็มีการพูดถึงเป้า net zero เหมือนกันแต่ของเราเนี่ยตั้งเป้าไว้ว่าจะไปถึงหลังจาก สองพันห้าสิบ สักเล็กน้อยนะคะแต่ก็มีการพูดถึงแล้วว่าเราจะพยายามปล่อยคาร์บอนหรือว่าก๊าซเรือนกระจกอื่นๆเนี่ยให้เป็น net zero คือโดยสุทธิแล้วเนี่ยเป็นศูนย์นะคะแล้วก็มีเป้าประสงค์ที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ อ่านอกจากนั้นแล้วเนี่ย เพื่อที่จะไปถึงเป้า net zero เนี่ยการตั้งเป้าอย่างเดียวถ้าไม่มีมาตรการที่จะไปถึงก็อาจจะทำได้ยากสักหน่อยนะคะอาจจะเป็นเป้าลอยๆที่ตั้งไว้แล้วอาจจะไม่บรรลุถึงเป้าก็ได้เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนผ่านเป็น net zero เนี่ยนอกจากจะประกาศเจตจำนงชัดเจนแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีมาตรการอื่นๆที่ออกมาเอื้อแล้วเพื่อที่จะให้ไปถึงเป้า net zero ด้วยความที่ทุกคนในโลกนี้นะคะแล้วก็ในประเทศของเราเนี่ย กิจกรรมในชีวิตประจำวันล้วนแต่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นการจะไปถึงเป้า net zero ได้เนี่ยไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นหน้าที่ของทุกคนที่ต้องร่วมกันทำเพื่อให้เราเนี่ยไปถึงเป้า net zero ได้นะคะ ทีนี้มาตรการของภาครัฐเนี่ย นอกจากจะเป็นการกำหนดทิศทางที่ชัดเจนแล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะออกมาตรการเอื้อให้ทุกภาคส่วนในสังคมเนี่ย ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะคะ กิจกรรมหลายอย่าง บนโลกของเรานะก็ในประเทศของเราเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างมากนะคะเอ่อเวลาที่มีการประชุมกันเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะดูกิจกรรมหลักๆสี่อันนะคะเป็นเป็นกิจกรรมที่ได้รับความสนใจมากเป็นพิเศษนะคะเนื่องในฐานะที่เขาเนี่ยปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาในปริมาณมากกิจกรรมเหล่านั้นมีอะไรบ้างนะคะสี่อันอันที่หนึ่งก็คือว่าต้องการที่จะลดการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลนะคะโดยเฉพาะเชื้อเพลิงฟอสซิลที่มาจากถ่านหินนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยกิจกรรมที่จะช่วยให้สามารถที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจต่อไปได้โดยที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดเนี่ยก็คือการเปลี่ยนผ่าน จากการใช้พลังงานจากเชื้อเพลิงฟอสซิลเนี่ยไปสู่การใช้พลังงานที่มาจากแหล่งพลังงานหมุนเวียนไม่ว่าจะเป็น พระอาทิตย์ ไฟไฟฟ้าจากแหล่งน้ำหรืออะไรก็ว่าไปนะคะ คือเป็นพลังงานหมุนเวียนที่สามารถที่จะมาทดแทนการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลได้ อีกประเด็นหนึ่งที่ให้ทั่วโลกให้ความสำคัญกันเช่นเดียวกันก็คือการป้องกันการตัดไม้ทำลายป่า เพราะว่าป่าโดยเฉพาะป่าในแถบบ้านเราเนี่ยป่าในเขตร้อนซึ่งมีไม้โตเร็วเนี่ยก็จะเป็นป่าที่ดูดซับคาร์บอนได้ดี แล้วก็เนื้อไม้เนี่ยก็จะเก็บคาร์บอนไว้ได้เยอะ ถ้ามีการตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยคาร์บอนที่เคยกักเก็บไว้ก็จะถูกปลดปล่อยออกมา แล้วก็พื้นที่ในการกักเก็บคาร์บอนในอนาคตเนี่ยก็จะลดน้อยลง เพราะฉะนั้นก็เลยให้ความสำคัญกับการป้องกันการตัดไม้ทำลายป่าด้วยอีกเป็นแนวทางหนึ่งเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นแล้วก็มีการเปลี่ยนผ่านมาใช้ยานยนต์ไฟฟ้านะคะ เพื่อที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากภาคยานยนต์นั่นเองนะคะ อ่ะนี่คือกิจกรรมที่ต้องการสนับสนุน แล้วมีมาตรการอะไรบ้างนะคะ ที่จะสามารถสนับสนุนกิจกรรมเหล่านี้ได้ มาตรการที่พูดกันเยอะมากก็คือมาตรการทางเศรษฐศาสตร์ในลักษณะที่เป็นการเพิ่มราคาคาร์บอนนะคะ จากข้อมูลขององค์การการเงินระหว่างประเทศนะคะ พบว่าประเทศส่วนใหญ่ทั่วโลกเนี่ยยังมีการอุดหนุนกิจกรรมที่ส่งผลเสียต่อภาวะโลกร้อนอยู่นะคะ อาจจะด้วยสาเหตุที่ว่าการใช้เชื้อเพลิงเนี่ยใช้กันในคนทุกระดับนะคะ แล้วรัฐบาลก็อาจจะกังวลว่าการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลถ้าราคามันสูงขึ้นเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อประชาชนนะคะ ก็เลยมีการอุดหนุนราคา แต่การที่มีการอุดหนุนราคาโดยเฉพาะการอุดหนุนราคาการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลเนี่ยมันทำให้ เรา lock in การใช้เชื้อเพลิงไม่สามารถที่จะเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานใหม่ๆได้ ดังนั้นวิธีการหนึ่งที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานแบบใหม่ๆ ก็คือการทำให้ส่วนต่างระหว่างราคาเชื้อเพลิงแบบใหม่กับเชื้อเพลิงแบบเก่าคือเชื้อเพลิงฟอสซิลเนี่ยมันแคบลง ซึ่งหนึ่งในวิธีการที่ทำได้ก็คือการคิดราคาคาร์บอนนั่นเอง โดยทั่วไปราคาคาร์บอนที่ใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะ มันยังไม่สะท้อนต้นทุนทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นกับสังคม ดังนั้น เพื่อที่จะให้เกิดการเปลี่ยนผ่านสู่โลกคาร์บอนต่ำ แล้วก็ลดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศลงเนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้องทำให้ราคาคาร์บอนเนี่ยมันสะท้อนต้นทุนต่อสังคม ควบคู่ไปกับการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะมาทดแทนของเก่าได้นะคะ วิธีการเพิ่มราคาคาร์บอนนะคะก็มีหลายวิธี หลักๆทั่วโลกจะมีอยู่สองวิธีก็คืออันที่หนึ่งการขึ้นภาษีคาร์บอนนะคะที่เรียกว่า carbon tax แล้วก็อันที่สองก็คือการสร้างตลาดซื้อขายคาร์บอนเครดิตขึ้นมานะคะ ซึ่งทั่วโลกเนี่ยก็มีการใช้ทั้งสองแบบนะคะ แล้วในบางประเทศเนี่ยก็มีการใช้สองแบบควบคู่กันไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นที่แคนาดาก็มีทั้งตลาดคาร์บอนแล้วก็การเก็บภาษีคาร์บอนเอ่อที่ ประเทศเม็กซิโกเองก็มีทั้งสองอย่างควบคู่กันนะคะ แต่บางประเทศก็จะเลือกแนวทางใดแนวทางหนึ่งเป็นหลัก อย่างเช่นที่ประเทศจีนนะคะ เมื่อต้นปีนะคะ ก็ได้มีการประกาศใช้เขาเรียกว่าเป็น National Emissions Trading System ก็คือเป็นตลาดคาร์บอนในระดับประเทศนะคะ ที่ครอบคลุมบางภาคส่วนนะคะ เริ่มต้นใช้ทั่วประเทศเมื่อประมาณสักต้นปีนะคะ quarter แรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เองนะคะ ประเทศไทยเองนะคะก็ไม่ได้นิ่งนอนใจทางด้านนี้นะคะ เราก็ได้มีการทดลองใช้นะคะตลาดคาร์บอนแล้วก็ทดลองระบบต่างๆนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่เป็นลักษณะของเป็นตลาดคาร์บอนภาคสมัครใจนะคะ แล้วก็ในประเทศไทยเองก็เหมือนกันนะคะ ก็มีการศึกษาค้นคว้าเรื่องเกี่ยวกับภาษีคาร์บอนอย่างมากด้วยนะคะ แต่ไม่ว่าอย่างไรประเทศไทยก็ควรที่จะต้องเร่งกำหนดทิศทางให้ชัดเจน ว่าจะมีการคิดราคาคาร์บอนอย่างไร ทั้งนี้เพราะว่าหลายประเทศทั่วโลกนะคะ ตอนนี้กำลังให้ความสนใจกับมาตรการที่เรียกว่าเป็น Carbon Border Tax Adjustment หรือก็คือการคิดราคาสินค้านำเข้านะคะ การคิดภาษีกับสินค้านำเข้าจากประเทศที่ไม่ได้มีการคิดราคาคาร์บอนนะคะ เพราะว่าประเทศที่จะมีที่มีการเก็บ carbon tax แล้ว หรือว่ามี carbon market แล้วเนี่ย เขาก็มองว่าถ้าประเทศอื่นๆส่งสินค้า เข้ามาขายในประเทศเขา แล้วประเทศเหล่านั้นเนี่ย ประเทศต้นทางไม่ได้มีการเก็บภาษีคาร์บอน มันก็จะทำให้ธุรกิจในบ้านเขาเนี่ยได้รับความเสียเปรียบ เพราะว่ามีการคิดภาษีคาร์บอนในบ้านเขา เพราะฉะนั้นเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับธุรกิจทั้งในและนอกประเทศ และเพื่อให้จูงใจให้ธุรกิจทั่วโลกเนี่ยหันมาลดคาร์บอน ก็ควรที่ต้องมีการคิดภาษีคาร์บอนกับสินค้านำเข้าจากประเทศที่ไม่ได้มีการคิดราคาคาร์บอนมาก่อนนะคะ เรียกกลไกนี้ว่า Carbon Border Tax Adjustment หรือบางคนก็เรียกสั้นๆว่า Carbon Border Tax นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น ในอนาคตอันใกล้นะคะ ก็คงจะมีมาตรการนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เริ่มจาก อี ยู เป็นที่แรกที่ประกาศว่าจะมีมาตรการนี้นะคะ แต่ยังไม่บังคับใช้ในเร็วๆนี้นะคะ ก็คงต้องรออีกสักประมาณ ห้าหก ปีนะคะ แต่ว่าเริ่มประกาศความชัดเจนแล้วว่าเขาก็ต้องมีคงมีมาตรการนี้แน่นอนนะคะ และประเทศต่างๆก็เริ่มที่จะตามมาแล้วเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นไทยก็ต้องเริ่มกำหนดท่าทีของเราให้ชัดเจนแล้วล่ะว่าการคิดราคาคาร์บอนในเมืองไทยเนี่ยรูปแบบจะเป็นอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอดูท่าทีของภาครัฐของประเทศไทยต่อไปนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยปลายปีนี้เอ่อเดือนปลายเดือนนี้นะคะก็จะมีการชุมนุมเอ่อไม่ใช่ชุมนุมสิเนาะเป็นการประชุมกันนะคะที่เมืองกลาสโกว์นะคะที่ สหราชอาณาจักร ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าเราจะสามารถสร้างประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญได้อีกหรือไม่ ด้วยการที่ทั่วโลกเนี่ยร่วมมือกันกำหนดเป้านะคะในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างเข้มงวดมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ และเมื่อกำหนดเป้าได้แล้วก็ต้องจับตาดูท่าทีของแต่ละประเทศนะคะ ว่าจะมีแนวทางในการไปถึงเป้าที่ต้องการบรรลุในกรณีของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อย่างไรนะคะ คิดว่าในช่วงไม่กี่ปีที่จะถึงนี้คงจะเป็นช่วงเวลาที่หลายประเทศนะคะ กลับไป ปรับเปลี่ยนระบบภายในบ้านของตัวเองนะคะนำมาตรการต่างๆมาใช้โดยเฉพาะมาตรการทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยเพื่อที่จะจูงใจแล้วก็อาจจะบังคับเล็กๆนะคะให้ทุกภาคส่วนเนี่ยหันมาให้ความสนใจกับกิจกรรมที่มันลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้แล้วก็สนับสนุนเทคโนโลยีใหม่ๆหรือว่ากิจกรรมใหม่ๆหรือว่า business model ใหม่ๆที่จะช่วยกัน เปลี่ยนผ่านไปสู่เศรษฐกิจที่เป็นคาร์บอนต่ำได้อย่างยั่งยืนต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นทิศทางการเปลี่ยนแปลงชัดเจนนะคะกระแสโลกร้อนมาอย่างชัดเจนแล้วก็เต็มที่มากเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในลักษณะอย่างไรบ้างนะคะเพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะบรรลุถึงเป้า Net Zero ได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็จะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าถึงแม้ว่าการกำหนดเป้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของภาครัฐนะคะแล้วก็เป็นเรื่องระหว่างประเทศประชาคมโลกต้องร่วมมือกันในการกำหนดนะคะแต่การบรรลุถึงเป้าเนี่ย มันเป็นหน้าที่ของทุกภาคส่วนแล้วทุกคนก็ สมควรที่จะร่วมมือกันนะคะเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างที่นักวิทยาศาสตร์ได้บอกไปเนี่ยส่งผลกระทบกับทุกคนนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลกก็ตามเราไม่สามารถที่จะหลบไปไหนได้เลยนะคะจากผลของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศดังนั้นแล้วเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ ภัยธรรมชาติอย่างหนักหน่วงในอนาคตเนี่ย เราก็ต้องร่วมมือกันตั้งแต่วันนี้นะคะทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาค รัฐบาลภาคเอกชนภาคการเงินภาคประชาชนภาคประชาสังคมนะคะทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกันในการที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงแล้วก็ ช่วยกันพาประเทศไทยของเราและโลกของเราเนี่ยมุ่งสู่เศรษฐกิจคาร์บอนต่ำได้อย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตนะคะ ก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะคะกับท่านผู้ฟังทุกคนแล้วก็พวกเราก็จับตาดูกันต่อไปนะคะว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงอะไรได้ไหมในการประชุม คอป ยี่สิบหก ที่ผ่านมาแล้วก็ทิศทางท่าทีของประเทศไทยเองเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะก็วันนี้ก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้นะคะก็ขอบคุณท่านผู้ฟังมากๆเลยนะคะที่ติดตามรับฟังรายการค่ะพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ